ผมขาวทาแกเรียนปะ
ใช่น้องเป็นอู้ <laughs> เดี๋ยวนะ
หน้าน้องยังไม่เข้าที่
เธอฉันกด <laughs> ฉันกดไว้แก่แล้ว
แอดน้องโคตรแก่
เดี๋ยว
แก่มาก ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นี่ นี่คือยังอาเดานะ
แก่ทรงแอโรบิก ละเหมือนซานต้ามาก เกิดปุ๊บแก่ปั๊บ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปลี่ยนสีผมมอม้ามอม้า ห้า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 
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปลูกใคร ห้าร้อยห้าสิบห้า
อันหนึ่ง
ดัวนนนท์
ไอดอนมันเอา
บังลูก
ไอดอนมันเอาเชื้อใครมา ไม่เหมือนดอน เหมือนบัง หนึ่งเหมือนบัง สองเหมือนซานต้า สรุปมันเอาเชื้อใครมาให้น้อง
เหมือนคุณตาข้างบ้าน
คอมเมนต์ เราคือเมนต์แต่ละคน
ตาเหมือนดอนนน
เหมือนเหรอ เหมือนไหม
หน้าดอนนะ ถ้าเอาหนวดออก
อันดับแรกหนูต้องเอาหนวดออกลูก หนูเอาหมวกออกด้วย
อย่าเรียกน้องเรียกคุณปู่
ขอกลับไป ถ้าถ้าลองแค่หมวกออก
เข้าใจละที่น้องใส่หมวก ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปึ้งกว่าเดิมม ใจเย็น ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกใครวะนั้น
ไม่ไหว ดีดีนะที่น้อง
ขอโทษ เห็นเป็นศาสตราจารย์ พี่แอมใจเย็น ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฮอร์โมนไปไวจัง
อุ้ยแล้วดูใส่สร้อยโอ้โหคาสโนวาตัวพ่อ ดูดูดูเครื่องประดับเขามาเต็มนะไงเหมือนพี่ดอนเลย
หล่อออนเดอะไทม์มาก
หนวดดำอ่ะ เหมือนพี่ดอนอุ้ยขออนุญาตเอาทรงผมออกก่อนนะรับไม่ได้จริงๆ <laughs> เฮ้ยมีความดอนนะ อันนี้คือ
เหมือนอีดอนมาก
เหมือนเนาะเหมือนเนาะ
นายยื่นสุด
ตาหนูตกไปไหนอะลูก ตกไปอยู่ที่ตะตุ่มหมดแล้วเนี่ยตกขนาดเนี้ย
เหมือนเกินเดี๋ยวแม่หลงบวก
<laughs> แม่มันอยากบวกไอดอนอยู่แล้ว เอาเป็นบางๆไหมลูก หนูไม่ต้องเหมือนพ่อขนาดนั้นก็ได้ อุ้ยหน้าหวานเลยอะลูก ดูดิใส่กี้บางวันแล้วหน้าหวานเลยอะ
น่ารักเลย
เนาะฮะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณไอศครีมนะเนี่ยของของหวานหลังอาหาร ใส่เนาะใส่เนาะให้เขาแบบเหมือนแม่เฮ้ยเอาผมทรงนี้ให้น้องไหมคล้ายๆทรงเดิมน้องเลย แค่เก็บอย่างดี <laughs> เออ แล้วก็หนวดหนู หนวดหนูก็สีอันนี้ เออ ตาเราจะแต่งไหม อุ้ยน้องเบ้าลึกก็หล่อนะ เนี่ย อุ้ย อุ้ยตาชัดขึ้น เอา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  อย่าแกล้งน้อง เออ นี่หน้ามีเดฟ หน้ามีเดฟหน่อย ใส่ contour เข้าไป หรืออันนี้ อันนี้แหละ ใส่ contour เข้าไป หน้าตอบตอบ ใครไม่ตอบหน้าก็ตอบ ใส่ปาก เอ่อ ปากนี้เหรอ อุ้ย วาวเชียว
ก็ชมพูใสๆ
ก็ชมพูใสๆ โอ้ย โอ้โห ปากเจอได้ใจ
ปากแดงแดง
<laughs> จะไว้ใจได้กา ธรรมชาติยังไงอะ มีอะไรที่มีความ
เนียนกับผิว
มีอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติบ้าง อันนี้ แล้วก็ อ่า ปรับ opacity ลง อ่า อย่างนี้ได้ไหม แล้วหนู หนูแดงกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมลูก
ดูดือ
อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้จะได้ไม่ขาดน้ำ เนาะ <laughs> ตาหนูมันจะเหมือนไอดอนเกินไปไหมลูก โคตรดอนเลย โคตรดอน โคตรเหมือนพ่อเลย มีเงาของดอนผสมอยู่จริงๆ โหเชื้อดอน เชื้อดอน
สร้างตัวละครเพลินเลยทางนี้
เชื้อดอนมันแรงว่ะ มามามาเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เอา เอาชุดก่อน เราอยากให้แบบเป็นหนุ่มแบบ แบบ แบบ อ่า พี่ทออ่ะ
ดึงกล้ามชัดๆไปเลย
ใช่ พี่ดอน อุ้ยชอบ ทำไมผู้ชายตอนมีกล้ามมันบวมขึ้นมา แต่ผู้หญิงตอนมีกล้ามมันไม่บวม มีแต่ลาย เออ นี่ ลูกชายแม่ นี่มัน
กล้ามปูชัดๆ
นี่มันไอ้นี่อ่ะ
บึกบัก
ไอ้เมาอีอ่ะ เมาอี
เก๋มากอ่ะ
เหมือนเมาอีเลยอ่ะ
เขากินเวย์เยอะเปล่าคะ
อืม
ปะเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมาอีจริง กล้ามปู
ก้นต้องดึงๆหน่อย
อันนี้เมาอี
เมาอี
นักเพาะกล้าม
อุ้ยแล้วคือกล้ามเบียดอะกล้ามเบียดอก เออ อกใหญ่ๆไปเลยลูก อืม ไหนใครบอกว่าผม ใครบอกว่าผมสาวครับ ใครบอกว่าผมสาวครับหืม
กล้ามใหญ่กว่าทออีก
<laughs> นี่แหละ นี่แหละ สเต็กเลย กล้ามใหญ่ๆ เดี๋ยวเล็กกว่านี้หน่อยลูกมันเบียด มันเบียด มันเบียดอกหนูอะ เล็กไม่ได้ เออ ช่างมันเถอะ
หน้าออกสาวอยู่ดี
นี่ ไม่เป็นไร กล้ามนี้แหละ อ่ะอ่ะงั้นผอมหน่อย เออ ลีนลีนลูก ผอมลงอีกหน่อยนึงนะ คุณแม่เขามีรอยสักอะ คุณลูกเขาตอนโตก็ควรจะมีรอยสักที่แบบเมาอีอะ หารอยสัก
ได้แม่บ้างไหม
ได้ ได้แม่ ได้แม่แค่สีผมที่เป็นคนแก่ตอนนั้นไง <laughs> กับจมูก กับจมูกแหลมๆ อุ้ยหรือเอาแค่นี้ อุ้ยแค่นี้ดีกว่า น้องเป็นแค่ลูกครึ่ง นี่นี่นี่เราอยากให้น้องเป็นเชฟ เราจะให้น้องแบบเล่นโฮมเชฟ เอา เอา เอาลายสักเชฟไป ข้างนี้ ข้างนี้เป็นลูกครึ่งเหงือก อืม โอ้ยนี่เข้ากันเลย นี่เข้ากันเลย สูทและกางเกง เซ็ต เซ็ตของ Love Stuck เออ นี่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 เดฟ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  แต่ขอเปลี่ยนสีได้ไหมลูก ขอแบบ มีสไตล์ เราต้องเป็นคนมีสไตล์ เราไม่ต้องใส่ชุดกับกางเกงสีเข้ากัน
ผ่านไป ยี่สิบ นาทีชุดแรกยังไม่เสร็จ
<laughs> คุณประกาศ คุณประกาศจับเวลาด้วยเหรอ <laughs> นี่นี่นี่ชุดพื้นฐานของน้อง
ส่งไปอยู่กับพ่อไหมคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
จะให้มันไปอยู่กับพ่อได้ยังไง พ่อด่าลูกว่าลูกเป็นปูอ่ะ พ่อมันบอกว่าลูกมันเป็นปูจำไม่ได้หรอ มันด่าลูกมันว่าลูกมันเหมือนปู มามาชุดทางการ อุ้ยแต่ชุดทางการน้องไม่ต้องแก้ก็ได้นะเนี่ย ยึด ยึดอันนี้ไว้ ยึดสีนี้ไว้ ไหนไหน หนูอยากใส่เสื้อตัวนี้ใช่ไหมลูก ถ้าหนูใส่เสื้อตัวนี้แม่ขอเปลี่ยนรองเท้าให้หนูนะลูกนะ รองเท้ามัน มันต้องเป็นรองเท้าแบบเนี้ยลูก แต่ว่าจะต้องเป็นสีแดงได้ไหม เออ นี่นี่สีแดง แดง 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 อุ๊ย ชมพู มันแดงชมพูไปไหม แต่ว่ามันต้องสีนี้ว่ามันเฉดเดียวกัน แล้วก็กางเกงลูก กางเกงหนูชอบกางเกงตัวนี้เหรอคะ
บอกว่าลูกปูได้ลูกกล้ามปู
เออ บอกว่าลูกปูได้ลูกก้ามปู อุ้ยแต่แดงดำมันสวย แต่ว่าน้องขาว น้องใส่เสื้อขาวก็ต้องขาว เออ เอ๊ะ นี่กางเกงที่เป็นกางเกง เฮ้ย อันนี้ สีขาว
อุ้ย
เออ อันนี้นี่นี่
สงสัยพี่ดอนมองเห็นอนาคตว่าลูกจะมีกล้าใหญ่เหมือนปู เลยว่าลูกเป็นปูห้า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 
<laughs> เออ ไปบอกว่าลูกเป็นปูตอนที่ไปบอกว่าทันท้องแล้ว เยมดอนเอ้ย อุ๊ยลูก หนูใส่เกงบัส
ใช่ใช่
หนูใส่เกงบัส สีแดงๆไป สีแดงๆ มีลาย เออ อุ๊ยหนูลูก และเสื้อขอเปลี่ยนนะลูกหนู ไม่เอาเสื้อแดงได้ไหม โอ้ยอย่างงี้ดิลูก <laughs> อุ้ยรองเท้านี้เหมือนรองเท้าแบบ
ไหนไหนเมื่อกี้ใครว่าน้องแก่คะ หายไปไหน
<laughs>
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เออใครว่าน้องใครว่าน้อง เดี๋ยวไปนั่งย้อนไลฟ์เลยใครว่าน้อง อุ้ยรองเท้าดำๆ อุ้ยรองเท้าอืมรองเท้านี้แพงอ่ะเนี่ย <laughs> นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะโอ้ หนูลูกเดี๋ยวกลัวแม่กลัวแบบว่ารองเท้ากัด หนูใส่ถุงเท้าให้แม่หน่อย กลัวรองเท้ากัดลูก โอเค อุ้ย อู้ จะดูชุดนอนน้องน้องจะเอาดีทางด้านนี้ใช่ไหมลูกชุดนอนมันบอกได้เลยลูก แม้แม้แต่การเปลี่ยนสีแม่ว่าหนูถอดทิ้งไปเลยดีกว่า <laughs> เอ้ยอันบ็อกเซอร์ก็ดีนะ เอ๊ะ โอ้ย โคตรปัน
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
โคตรปัน หันข้างหน้านึกว่าไม่มีลาย
ลายหัวจุย ทำไมต้องลายนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ้ยแต่น้องอ่ะใส่กางเกงสีชมพูมาไงแล้วก็เอาสีชมพูเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> น่าจะมีลายเสือเนอะเอ้ยเออลายเสือดาวอะไรอย่างงี้เนาะไม่มี
ไปทานข้าวมาก็ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> อยู่นี่แหละคุณฝ้ายจะไปไหนล่ะอืมอืม อุ๊ยชุดปาร์ตี้ปาใจเอาชุดนี้ไปเลยก็ได้ลูกหนูอยากใส่ใช่ไหม โอ้ขอเปลี่ยนสีนะเอ้าทำไมล็อกอ่ะ
มัวแต่ขำเสื้อ
เอ้าเออมันล็อกอ่ะ มันล็อกอ่ะแล้วทำไมน้องใส่ได้มันสุ่มให้น้องใส่แต่น้องมันแต่มันล็อก นี่แล้วก็รองเท้าเออสีเดียวๆกันไปเออลูกละมุนมาก ได้หนูจะใส่ชุดว่ายน้ำเป็นชุดนี้ก็ได้ได้เลยอันนี้ไม่เปลี่ยนให้โอเค หนูร้อนไม่ใช่เหรอลูกหนูร้อนแล้วทำไมหนูไม่ถอดเสื้อ <laughs> เสื้อตอนร้อนๆนี่มีเสื้ออะไรที่บอก เอ้ย อุ๊ยอุ๊ยขอบคุณขอบคุณดาวรีบระยับปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ย อุ้ยดาวมันน่ารักอะ <laughs> สติกเกอร์ดาวน่ารักมาก หนูร้อนหนูก็ถอดเสื้อไปสิลูก <laughs> เอ้ยขอบคุณใส่หลายข้อมือด้วยค่ะ นี่หายไปเติมตังมาวันนี้ขอบคุณป้ายไฟไฟ บองบองด้วย
ละดูเสื้อ ห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> อ้าวก็เขาบอกว่าชุดหน้าร้อนไงเขาร้อนไง <laughs> อุ๊ย อุ๊ยร้อนแล้วก็ต้องไปทะเลอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ดีเอาเอาเอา เอาเอาเอา น้องกี้ไลฟ์ดึกน้องกี้ไลฟ์ดึกเดี๋ยวพี่อยู่จุ่มจอเนี่ยเดี๋ยวแต่งเสร็จแต่งเสร็จแล้วพี่ลงไลฟ์แล้วอีกชุดเดียว อุ๊ยอุ๊ยอันนี้เข้ากับเสื้อเขาเลยนะ
อายบ่าวมาก
เข้ากับเสื้อเขาเลยนะเอ้ยกางเกงอะ แต่ว่ามันมีลายมันก็สวยดีนะ มีลายมันก็สนุกดีนะ แดง ฟ้า ส้ม อันนี้ไม่เอา สีฟ้า กับสีแดง สีฟ้ากับสีแดง เอาสีไหนดีคะ
ฟ้า
ฟ้า อ่ะ ฟ้า ได้เลยลูก ขอดูกางเกงหนูหน่อย รองเท้าสีน้ำตาล ครีมครีม ให้เหมือนกางเกง อันนี้แว่นพี่ดอนหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า หรืออันนี้ หรืออันนี้
Huh.
อุ้ยผู้ชายใส่สร้อยแบบสองเส้นก็เท่ ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่ดาว อุ้ยแต่พออยู่แบบพออยู่กับผู้ชายก็ดูแมนขึ้นมาหน่อย โอ้ยหนูใส่นี้เหอะลูก ยอมแล้ว
Hmm.
อ้าว อ๋อ เราลบออกไป เราลบออกไปเอง ลืมลืม ว่าน้องใส่ชุดอะไรวะ อ๋อ น้องใส่ชุดที่แบบโคตรอุ
Hmm.
เราก็ใส่ full body ชุดหน้าหนาว อุ๊ย ชุดนี้ก็ดี แต่งง่ายๆหล่อๆ อุ๊ย อุ๊ย หนูลูก หนูไปเกณฑ์ทหารมาเหรอลูก
Mm-hmm.
อุ๊ย แล้วทำไมหนูเหมาะกับชุดทหารนะลูก อุ๊ย หนูเหมาะกับชุดทหารเหมือนกันนะเนี่ย เหลือจะเชื่อ อุ๊ย คุณชายก็หล่อ ชุดทหารก็ดี แต่ว่าลุคเราเป็นคุณชายลูก อุ๊ย รองเท้านี้สวย อันนี้แหละ
Hoo-hoo.
อันนี้แหละ นี่นี่นี่ เออ เฮ้ย ครบแล้วนี่ไง ครบแล้ว ครบแล้ว น้องอามาดอน สุ่มไปก่อน ชึบ
Hmm.
<laughs> เธอ แล้วทำไมน้องต้องโตมาเป็นเด็กมีนน่ะ <laughs> เด็กก็มีน โตก็มีน คือชีวิตนี้หนูจะมีนให้ได้เลยเหรอลูก
น้องเอาไว้ไปด่าพ่อค่ะ
<laughs>
ห้าร้อยห้าสิบห้า
อันนี้ อันนี้คือสุ่มนะ
พ่อทิ้งหนู
อันนี้ <laughs> ตลกอ่ะ น้อง น้องจะมีนให้ได้ใช่ไหม อุ้ยแต่หนูเป็นคนรอยัล อ้าว แล้วหนูจะเป็นคาสโนวาได้ยังไงอะลูกถ้าหนูรอยัล อ่ะ เป็น foodie โอเค รู้อนาคตใช่ไหมว่าหนูจะต้องได้เป็น
Brogy Sinaka. Steve Bubba Move.
น้องใจร้ายพอใจร้ายก่อน เนี่ย แล้วน้องเป็น royal relationship commit
เชฟฝึก
อ้าว แล้วอย่างนี้น้องก็จะอันนี้ดิ น้องก็จะไม่เจ้าชู้ดิใช่ปะ
พักดี
นั่นแหละ น้องจะเจ้าชู้ไหมอะถ้างั้นอะเราก็อยากให้น้องเจ้าชู้นะ
ใช่ใช่
หนูลูกหนูจะเป็นคนไม่เจ้าชู้แต่ลูกหนูคาสโนวาอย่างนี้เหรอลูก
ไม่เจ้าชู้ค่ะ
Espinal Moinaya Nerbu.
แล้วทำไมมันต้องเป็นคนดีแล้วติดนิสัยปากหมาจากพ่อวะ
Oopla.
ตรงข้ามกับพ่อสุดขั้ว
เออ พ่อคืออันนี้ พ่อคือกลัวการผูกมัด <laughs> คือตรงข้ามกับพ่อสุดขั้วจริงๆ อุ้ยหรืออันนี้เราสุ่มดีอะเราจะไปเลือกทำไมเราก็สุ่มได้นี่ ลืม สุ่มๆไปเลยแล้วกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมอะจะเอา ถ้าไม่มีหัวดำจะมาเพิ่มหัวดำ สุ่ม ชึบ ไหนไปดูดิ ไม่ชอบ art ชอบ self-employed เอ้า อุ้ยน้องไม่ชอบ น้องไม่ชอบคนที่เป็น love bug ว่ะ อุ้ยทำไมหนู
ใช่
หนูลูกหนูเกลียดพ่อหนูขนาดนี้เลยเหรอลูก เธอตำประวัติน้องมันเกลียดพ่อมันว่ะ มันไม่ชอบ love bug โอ้ยมันมันชอบมันชอบฮิปสเตอร์ แต่มันไม่ชอบโบโฮเนาะใช่ไหม
ปมพ่อทิ้ง
อ่าแต่มันไม่ชอบผมเขียว แต่มันต้องต้องไม่ชอบผมดำด้วย <laughs> เกลียดพ่อสุดๆไปเลย
Twasiba. Oh.
ปมพ่อทิ้งจริงๆ ตอนแรกเลือกเองพอพอคิดสุ่มปุ๊บ เอ้า ก็ปมพ่อทิ้งอยู่ดี
อะไรที่เป็นพ่อผมเกลียดหมด
<laughs> ใช่ อะไรที่เป็นพ่อผมเกลียดทุกอย่าง